สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องจ้า <laughs> สวัสดีสุผู้สุคนจ้า พี่น้อง มื้อนี้ก็ไปร้านไทยมาจ้า บ่ได้บักฮุ่งดอกจ้าข้อยไปหาบักฮุ่ง ข้อยมีคลิปอยู่จ้า มีคลิปวิดีโอไปถ่ายในร้านเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะก็ได้ผักอู้หลายอย่างพี่น้องก็ได้ฮอดผักกะแยงมาจ้า พุ่นน่ะโหระพาบักถั่วพี่น้องก็ได้หลายอย่างอยู่จ้า ได้ผักขี้ริ้วมาก้อยจ้า ได้บักเขือ พี่น้องก็ได้บักเขือ ได้ฮอดผักแป้นจ้า <laughs> ได้ฮอดผักแป้นมากินพี่น้องพุ่นน่ะ ผักแป้นผักแป้น โอ้ย สุดสิได้เด้พี่น้อง บ่แม่นว่าไปง่ายๆเด้พี่น้อง โอ้ยมามาพี่น้องโอ้ยข้าวคือเหนียวแท้จ้าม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 า ก้อยผักขี้ริ้ว ได้กินแบบเนื้องัวบ้านเฮาคักๆเลยจ้ากินมันน่ะ กินข้าวงัวแม่พี่น้องน้ำลายก็แตกจ้ามาเด้อ ข้าวติดมือพี่น้อง สุดยอด บ่ได้กินโดนแล้วพี่น้อง ข้าง กระแยงพี่น้อง กระแยงบ้านเฮาพี่น้อง <laughs> กินผักกระแยงพี่น้อง กินฮอดหน้าเกี่ยวข้าวพี่น้องเนาะ <laughs> นั่นล่ะ มาแล้วจ้ะ น้องมาแซ่บจ้ะ ยอดบ่ได้กินโดนแล้วพี่น้อง มันบักเขือ สุดยอดฮอดปลายเลยพี่น้อง ครับ กระโดดพี่น้อง สุดยอด จ้ามาเถอะ ทำยังไง ต้องเสียงหยำหน่อยกรุบกรุบ สุดยอด ผักงามเนาะ งามดีจ้าผัก ผักแยงเนาะ ซ้อน ผักแป้นพี่น้อง กรอบ ผักสดๆพี่น้อง สุดยอด บนหน้าสดครับ เนื้อจ้ะ มันซ่อนผักกันแย่งพี่น้องนะ งามเลยเนาะ คนหน่อยก็พลอยทั้งเฮียนพี่น้อง เล่นทั้งเฮียน สุดยอด ฝนตกพี่น้อง 3-4 มื้อ อากาศเน่ามาก มีหิมะ หิมะทั้งเขา ขึ้น ตกอยู่พี่น้องหิมะ ไม่ยอมไป แซ่บพี่น้อง แซ่บดีจ้ะ ได้บักพริกพี่น้อง แต่บ่ได้บักฮุ่ง ฮุ่งเบิดก่อน มันมาบอกฮุ่ง ต้องโทรจองพี่น้อง <laughs> ต้องโทรจองบักฮุ่ง มันจะเก็บไว้ให้ อาทิตย์หน้า แพงพร้อมพี่น้อง ผักแพง ของขึ้นพี่น้อง หากินลำบากเลยพี่น้องของไทย เพราะว่า มันบ่ค่อยมีเที่ยวบินเนาะพี่น้องเนาะบ่มีไฟบินมันก็บ่ค่อยมีของ ก็แพง ขอบติดมือ นี่แขว ว้าแซ่บ ตอนบักใหญ่พี่น้อง ขาดก็บ่ขาด <laughs> กัดก็บ่ขาดพี่น้องเอ้ยข่อย แขวบ่ดีกินบ่ได้จ้ะ <laughs> คันแท่หน้าบ่ คันแท่หน้างัว ครับ น่ามัก <laughs> เขือบักแข้งข่อยมักพี่น้อง น่ามัก กันบ่ค่อยมีพี่น้อง บ่ค่อยไปโถม หยำเพิ่นเลย ว่าจะเอากระสตอพี่น้อง มันเฒ่าแล้วโอ้ มันเน่าพี่น้องขาว บ่ค่อยมีคนซื้อบ่สตอ หลายแพ็คอยู่จ้ามื้อนี้แต่ว่ามันเป็นสีดขาวแบบ เลยบ่เอา คือมันเน่าเลยเนาะ เปลี่ยนสีเป็นขาวเลยไหม เลยข่อยเลยบ่เอา มาจ้ะ เขามีไง ลองปลูกเบิ่งบ่ เนาะ ลองเอาต้นมันเป็นเหน็บ เอาไปเหน็บ ติดมือ เหนียวจักหน่อยพี่น้อง เกลือ จบ บ่แล้วก็ เตะเขาโกเลยเนาะจ้ะเนาะ สุดยอด ประมาณ5 ยูโรพี่น้อง แบ่งครึ่งนึงกินได้หลายอยู่จ้ะ กินมื้อใหม่ ก็พยายาม เผ็ดแปะตายแล้ว ไอ้บักนาวเป็นเปียงแล้วก็ น้ำพี่น้อง เผ็ดอ่ะ มันเบิดจ้ะ แข้งอ่อนๆพี่น้อง แคบลงหนักปกนะพี่น้อง ใกล้สิเบิดแล้วจังเฮ็ด <laughs> นะจ้ะ เผ็ด เผ็ดก็บ่แซ่บ ออกกำลังกายกามได้อย่างดีเลยจ้ะ <laughs> โดนใจแล้วครับเผ็ด ตอนหมดยัง เป็นคนมักผักไม่กินไหมพี่น้อง กินฉุนๆ ตื่นเอาตื่นเอา พี่น้อง ไปเลยจ้ะ อันเดียว ยังบอกพี่น้องเหนียว เขาลวกข้าวเดียวเนาะ โอ้เผ็ด เผ็ดอีกเนาะ ทั้งบักซอยบักพริกไทยทั้งบักพริกขั่ว พริกเขาย้ายนี่เผ็ดอีก ลมออกหัวจ้ะ ไม่ไหวแล้ว บ่แล้วจ้ะ ว่าสิเอาหากไปปลูกเนาะ ปากกะแยง นี่ขึ้น งามกันจ้ะ เอาละจ้า มาคลิปนี้เนาะจ้าก็ฝากกดติดตามด้วยจ้า แม่ใหญ่เดือนไกลบ้านชวนแซ่บเนาะจ้าเนาะ มันจังเข้ากับข่อยคือว่าล่ะจ้า ฝากกดติดตามแล้วฝากกดกระดิ่งนำจ้ามันจังบ่พลาดคลิปใหม่ๆข่อยเนาะจ้าเนาะ ฝากเพจแม่ใหญ่เดือนไกลบ้านชวนแซ่บจ้ากับเพจเทียนหอมพาเฮ็ดพาเพลินนำจ้า <laughs> พ้อกันคลิปหน้าจ้าอยู่ดีมีแฮงสุขสุขคนจ้าสวัสดีจ้า